ท่านผู้ชมครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ตรวจเส้นทางขึ้นเขาคิชฌกูฏที่จังหวัดจันทบุรีหลังจากก่อนหน้านี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นท่านยืนยันว่าจะมีการเพิ่มมาตรการจราจรและหลังจากนี้อุบัติเหตุจะต้องไม่เกิดขึ้นอีกมีการเปิดเผยยอดนักท่องเที่ยวด้วยนะครับยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็สูงกว่าปีที่ผ่านมาด้วยครับ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานได้ลงพื้นที่มาที่จังหวัดจันทบุรีประชุมร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเขาคิชฌกูฏเพื่อวางแผนการบริหารจัดการแล้วก็การดูแลเรื่องของการจราจรเพื่อแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุ คือล่าสุดมีการใช้วิธีการติดตั้งเครื่อง จี พี เอส ประจำรถทุกคันและให้มีการตรวจสภาพรถทุกเจ็ดวันโดยจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะปิดฤดูกาลขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทซึ่งแต่ละปีก็จะเปิดให้บริการเพียงประมาณสองเดือนเท่านั้น ท่านรองผบ.ตร.บอกนะครับว่าจากนี้ไปอุบัติเหตุจะต้องไม่เกิดขึ้นอีกเพราะทุกฝ่ายร่วมมือกันแก้ไขปัญหาและอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นครั้งล่าสุดเป็นเพียงความประมาทส่วนตัวเท่านั้นจากการพูดคุยกับกลุ่มผู้ประกอบการทำให้ทราบว่าปัจจุบัน นักท่องเที่ยวก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ส่วนในทางคดีสถานีตำรวจภูธรเขาคิชฌกูฏได้มีการดำเนินการสอบสวนโดยท่านรองผบ.ตร.ก็มีการเรียกสำนวนขึ้นมาตรวจสอบก็พบว่าทำได้ดีแล้วก็มีการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างเป็นธรรมโดยมีทางด้านของผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาคิชฌกูฏเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของการเยียวยาครับ
ซึ่งวันนี้ผมมารับฟังมาตรการต่างๆเนี่ยเป็นที่พอใจนะครับแล้วก็ ผมเชื่อมั่นนะครับเมื่อกี้ที่ซักถามประชาชนเนี่ยประชาชนเขามีความมั่นใจแล้วรถรางต่างๆวันนี้มีมาตรการก็คือว่ามีการติด จี พี เอส ติดตั้งกล้องวงจรปิดระหว่างทางเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งรถเนี่ยมีการตรวจสภาพทุกเจ็ดวันนะครับนะแล้วก็รวมถึงมีการประชุมทุกเจ็ดวันแล้วก็ความเร็วเนี่ยไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเกินเมื่อไหร่เนี่ย จี พี เอส เขาจะเตือนวันนี้เราก็ เน้นย้ำกำชับกันเพราะอะไรครับเพราะว่าอันนี้คือรายได้ของท้องถิ่นนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่ที่สอบถามเนี่ยรายได้เข้าสู่ท้องถิ่นเนี่ยในห่วงสองเดือนเนี่ย สองพัน กว่าล้านนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมลงมาดูเพื่อจะให้วิถีท้องถิ่นเนี่ยนะครับนะเขาอยู่อย่าง มีที่ยืนนะครับแล้วก็นำรายได้เข้าสู่ท้องถิ่นนะครับขายข้าวขายของได้นะครับ
ส่วนเรื่องที่หลายคนสงสัยนะครับแล้วก็ตั้งข้อสังเกตมาว่าเอ๊ะการขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่เขาคิชฌกูฏเนี่ยก็ทำทุกปีเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากระนั้นเลยทำถนนเลยได้ไหมมันจะได้ปลอดภัยซะทีเดียวคือพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ของอุทยานนะครับทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะครับบอกว่าการจะทำถนนเนี่ยคือทำไม่ได้เพราะว่าเป็นเขตอุทยานแห่งชาติแล้วการเปิดป่าเนี่ยก็จะทำให้ป่าได้รับความเสียหายเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ครับ มาตรการในการทำถนนเนี่ยคือถ้าดูเนี่ยประโยชน์ที่ทำเนี่ยเอ่อปีหนึ่งก็จะใช้ได้แค่สองเดือนก็คือการขึ้นไปนมัสการเท่านั้นแล้วที่เหลือล่ะความเสียหายที่เกิดขึ้นจึงไม่คุ้มค่ากันทางด้านของกลุ่มผู้ประกอบการคิวรถรับส่งก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมาตรการดูแลความปลอดภัยเข้มงวดมากจริงๆโดยมีการตรวจสภาพรถทุกเจ็ดวันแล้วก็มีการติดตั้ง จี พี เอส อย่างที่บอกไปนะครับถ้ามีคันไหนไม่ปฏิบัติตามก็จะมีการเพิกถอนคือไม่อนุญาตให้ขึ้นไปรับส่งนักท่องเที่ยวอีกเด็ดขาดนะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวครับก็บอกกับทางด้านของท่านรองผบตรบอกว่าหลังจากที่ได้เดินทางขึ้นไปบนเขาแล้วแล้วก็กลับลงมายังมีความพอใจในมาตรการที่ดูแลความปลอดภัยในการขึ้นลงเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ไม่ได้กลัวปัญหาอุบัติเหตุอีกแล้วแล้วอีกส่วนหนึ่งยังมีความศรัทธาในรอยพระพุทธบาทที่เขาคิชฌกูฏด้วยขอบคุณทางตำรวจนะครับที่ใส่ใจการจัดการจราจรยิ่งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่เพิ่มมากขึ้นครับ